สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเรานะคะ คุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เช้านี้มาอัปเดตดัชนีกันก่อนเลยนะคะ
ครับผม
คุณกวีคะเปิดมาในแดนสีเขียวค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ
อืม
ยังทรงตัวอยู่ในแดนสีเขียวจนถึงนาทีนี้นะคะ ยังไม่ได้มีการสวิงลงไปอยู่ในแดนลบนะคะ จุดที่บวกสูงที่สุดประมาณ 4-5 จุดค่ะคุณผู้ชม
อืม
จุดที่บวกน้อยที่สุดประมาณ 2 จุดนะคะ เรามาดูเซตล่าสุดกันเลยค่ะดัชนีล่าสุดขึ้นมาบวก 5 จุดแล้วนะคะ 5.16 จุดหรือ 0.33% ค่ะที่ระดับ 1,574.11 จุดมูลค่าการซื้อขายในทีนี้ 3,700 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์นะคะ S ขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ราคาขึ้นมา 6% ยืน 12 บาท 80 สตางค์ตามมาด้วยหุ้นของแผนนะคะ PAF ค่ะขึ้นมา 18% เมื่อวานซีลิ่งวันนี้มาต่ออีกวันนะคะ ราคาล่าสุดค่ะเผลอแป๊บๆขึ้นมายืน 4 บาท 66 สตางค์แล้วค่ะ ส่วนตัวของ GL ค่ะลงไป 3% เช้านี้ยืนบาท 17 สตางค์ซูเปอร์ลงไปเล็กน้อยนะคะยืน 22 บาทค่ะ ตามติดด้วยตัวของ BMCL ราคาล่าสุดขึ้นมา 2% กว่าๆยืนที่บาท 84 สตางค์ค่ะ มาที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศนะคะเมื่อคืนนี้การแกว่งตัวของตลาดหุ้นดัชนีดาวโจนส์แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะปรับตัวขึ้นมาอยู่ในแดนบวกบวกเล็กน้อยค่ะขึ้นมาเพียงแค่ 13 จุดนะคะสวนทางกับ NASDAQ ที่ย่อตัวลงไป 17 จุดค่ะ S&P 500 บวกขึ้นมา 1.50 จุดค่ะ ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของยุโรปนะคะสีเขียวกันทั่วหน้าค่ะฟุตซี่ลอนดอนบวก 17 CAC ฝรั่งเศสบวก 23 ดัชเยอรมนีขึ้นมา 53 จุดค่ะข้ามมาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเมื่อวานแดงกันทั่วหน้านะคะวันนี้โตเกียวฟื้นมาแล้วค่ะบวกขึ้นมาถึง 270 จุด สิงคโปร์บวก 15 ฮั่งเส็งฮ่องกงย่อตัวลงไป 25 จุดเวไต้หวันบวก 6 จุด อินโดนีเซียบวก 27 มาเลเซียบวก 3 และตลาดหุ้นของโซล บวก 21 จุดค่ะ กลับมาที่เส้นเด็กบ้านเราค่ะคุณกวีคะ
ครับผม
1,574.42 จุดนะคะคุณกวีประเมินเซ็ตยังไงคะตอนนี้เดือนพฤศจิกายนก็ใกล้จะหมดเดือนแล้วคุณกวีบอกว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนที่ยังสุ่มเสี่ยงอยู่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็สวิงไปสวิงมา
อืม ครับ ใช่ ใช่ สวิงไปสวิงมา
ตอนนี้จะหมดเวลาสวิงหรือยังคะจะขึ้นได้หรือยังคะ
จริงๆ ถ้าเราไปดูตัวพื้นฐานของเศรษฐกิจเองจริงๆเนี่ยเราสังเกตเห็นได้เลยว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็อ่อนตัวกว่าที่คิดนะเมื่อวานนี้ประกาศตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
GDP ของไทยเรามาก็โตน้อยกว่า 1% อีกนะครับซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยคาดกันอยู่ระหว่าง 1-2% พอกลับไปหันไปดูทางเศรษฐกิจญี่ปุ่นกะว่าจะขยายตัวในไตรมาสที่
ค่ะ
3 ปรากฏว่าหดตัวแรงลงมาเลย
ค่ะ
1.6% ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดคาดนักวิเคราะห์พอสมควรเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็ลงมาค่อนข้างแรง มันแสดงถึงแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่ค่อนข้างช้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความเสี่ยงของตลาดหุ้นโดยภาพรวมจนถึงสิ้นปีนี้ที่ยังคงมีอยู่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนักลงทุนเองเนี่ยก็ยังมีความคาดหวังนะครับถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเช่นอย่างยุโรปตอนนี้เศรษฐกิจชะลอตัวทุกคนทราบอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ประธานธนาคารกลางยุโรปก็ออกมาพูดบอกว่าพร้อมจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ตัวญี่ปุ่นเองทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเพิ่งเพิ่มมาตรการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปเองเพราะฉะนั้นเขาก็ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวไตรมาสที่ 4 เศรษฐกิจก็น่าจะกลับมาฟื้นตัวเพราะว่าเขา
น่าจะมีความหวังแบบนั้นค่ะ
มีความหวังว่าใช่มีความหวังอยู่ของประเทศไทยเองก็มีความหวังอยู่นะครับ
ปีหน้าใช่ไหมคะ
ปีนี้แหละครับวันที่ 17 ธันวาคมว่า
ค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยจะตัดสินใจลดดอกเบี้ยหรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยของเราเงินเฟ้อของเราอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำแล้วก็เศรษฐกิจไทยเนี่ยปรับตัวลดลงมาต่ำกว่าที่คาด
ค่ะ
แล้วก็มีการปรับแนวโน้มในปีหน้าด้วยโอกาสที่จะปรับในเรื่องของดอกเบี้ยก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นมันจะมีอีกหลายตัวแล้วก็จนถึงสิ้นปีก็จะมีพวก LTO LTF เข้ามานั่นหมายถึงว่าเราก็มอง
ค่ะ
downside ของตลาดหุ้นในจำกัดเหมือนกับคราวที่แล้วที่เราบอกว่าลงซื้อขึ้นก็ขายนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับหลักๆเลยเต็มที่ที่เรายังมองไว้คราวที่เราจำได้ว่าคือ
ค่ะ
1,550 นะครับแต่ว่าถ้าทะลุขึ้นไปถึงแถวใกล้ๆ 1,600 มันก็เป็นจุดที่ในการขายผมก็ยังมองว่า upside limit ของปีนี้ยังอยู่ที่ประมาณ 1,600 จุด
ค่ะ
สาเหตุที่ผมมองตอนนั้นเพราะว่าหนึ่งมันมีความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจจะไล่กันไปเลยก็คงจะไม่ไหวในอันที่สองก็คือว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวดีเนี่ยแต่ข่าวดีพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวที่กระตุ้นให้หุ้นมันขึ้นเพราะมันช่วงเข้าสู่ช่วงปลายปีคนจะกล้าไล่น้อยลงแต่ว่า
ค่ะ
มันจะเป็นข่าวดีที่คอย limit downside ของตลาดหุ้นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าตลาดหุ้นเนี่ยมันแกว่งแบบนี้นะครับ กลยุทธ์ในช่วงนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยก็คือถ้าขึ้นมีกำไรก็ขายนะครับแล้ววันนี้สังเกตให้ดีหุ้นขึ้นส่วนใหญ่ก็หุ้นตัวเล็กทั้งนั้นเลยหุ้นที่มี
ค่ะ
story แต่สังเกตให้ดีว่าหุ้นใหญ่ๆที่เป็นนักลงทุนต่างประเทศซื้อเนี่ยกลับไม่ค่อยขึ้นนั่นก็แสดงให้เห็นอยู่อย่างหนึ่งว่านักลงทุนต่างประเทศหรือนักลงทุนสถาบันเองเนี่ยค่อนข้างจะระมัดระวังในการลงทุนในหุ้นที่ระดับดัชนีประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่า
ค่ะ
downside เองก็ไม่ได้สูงมากนักเพราะฉะนั้นถ้ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแรงๆอย่างเช่นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่ถ้าท่านซื้อมาเมื่อ
ค่ะ
2-3 วันที่แล้วที่หุ้นปรับตัวลดลงก็เป็นโอกาสที่ดีในการ take profit แล้วก็เดี๋ยวรออีกสักเดี๋ยวก็พักหนึ่งเนี่ยก็จะปรับลงมาใหม่นะครับแล้วก็
ค่ะ จะปรับลึกไหมคะอีกรอบหนึ่งนี้
ไม่ลึกครับผมจริงๆผมมองแนวรับที่ 1565 อาจจะรับได้เต็มที่ไม่หลุด
ค่ะ
1550 ในถึงจนถึงสิ้นปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นแนวรับ2แนวรับนี้ก็จะเป็นแนวรับที่สามารถที่จะเข้าไปรับเพื่อลุ้นกลับขึ้นมาที่
ค่ะ ค่ะ
1580 ถึง 1,600 ได้ก่อนสิ้นปีนี้คือเดือนธันวาคม
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าพอร์ต trading ก็หาจังหวะขายถ้าหากว่าขึ้นไปแต่ถ้าพอร์ตลงทุนจริงๆถือข้ามปีได้ไหมคะ
ใช่เกินกว่า 1580 เอาถือข้ามปีได้ครับเพราะว่าเรายังมองว่าอย่างมากจะแกว่งอีกทีหนึ่งก็คือแกว่งเดือนมกราคมถึง
ค่ะ มกราปีนี้
ปีหน้า
เนี่ยลงมาตั้งแต่วันแรกนะคะปีหน้าโอกาสเป็นเหมือนกันไหมคะ
ใช่ ปีหน้าก็เป็นอย่างนั้นเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนักลงทุนต้องบอกนิดนึงนะครับ LTF เนี่ยถึงแม้จะมาซื้อตอนปลายปีแต่คนก็ชอบไม่ชอบยังไม่พูดเรื่องนี้นะครับว่า
ค่ะ
LTF เนี่ยก็มักจะขายตอนต้นปีเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ expect ว่า LTF จะเข้ามาเต็มๆในช่วงปลายปีเพราะว่า เขาก็รู้อยู่แล้วว่าต้นปีจะต้องมีการไถ่ถอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่ากองทุนเองอาจจะเก็บเงินสดที่
ค่ะ
LTF ที่เข้ามาเนี่ยส่วนหนึ่งไม่เข้ามาเต็มที่นะครับแล้วก็
ค่ะเพราะเขาบริหารได้ใช่ไหมคะ
เขาบริหารได้ครับแล้วก็ต้นปีเนี่ย LTF ก็จะเริ่มมีการถอนเพราะว่ามันครบปีปฏิทินนะครับแล้วก็ดัชนีหุ้นก็ขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีกำไร
ค่ะ
LTF ก็อาจจะมีการถ่ายถอนในช่วงต้นปีมันก็เลยทำให้เป็นไปได้ว่าจะมีแรงขายออกมาในช่วงนั้นก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ฮะก็อาจจะเป็นความเสี่ยงในช่วง
ค่ะ
January effect ซึ่งกลายเป็น F อาจจะเป็น effect ในเชิงลบแต่ว่าจุดนั้นก็เป็นจุดที่น่าลงทุนอยู่ดีเพราะว่าถ้าเราไปดูในเรื่อง
ค่ะ
January to March effect จะดีกว่านะครับ5ปีที่ผ่านมา January ถึง March เนี่ยหุ้นปรับขึ้นทุกปีนะครับในช่วง5ปีที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นว่าช่วงต้นปีนักลงทุนน่าจะยังคงมีความหวังอยู่กับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของยุโรปมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของยุโรปรวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทย
ค่ะ ค่ะ
และก็รวมถึงการลดดอกเบี้ยของไทยจะทำให้เศรษฐกิจในช่วงที่เหลือของปีหน้าน่าจะขยับตัวดีขึ้นเรื่อยๆของทั้งโลกทั้งของไทยมันก็จะทำให้คนมา build position ในช่วงเดือนมกราคมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการปรับฐานอะไรช่วงนี้แล้วถือข้ามปีหรือว่าจะไปซื้อในช่วงเดือนมกราคมตอนที่มีการปรับฐานอีกรอบนึงช่วงต้นปีก็เป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าโอกาสที่จะเห็น
ค่ะ
1,650 ขึ้นไปในช่วงไตรมาสที่ 1 ปีหน้ายังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแนวคิดนั้นถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจทุกอย่างจะออกมาดูค่อนข้างแย่นะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ให้แนวรับที่ 1,550 น่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะส่วนด้านบน
ใช่ครับ
1,580 1,600 จุดค่ะพอร์ตของการ
ครับ
trading อาจจะเป็นจังหวะของการขายนะคะส่วนพอร์ตของการลงทุนยังคงถือได้ค่ะ
ครับ
การกำหนดกลยุทธ์หุ้นรายตัวจะกำหนดยังไงดีเดี๋ยวช่วงหน้าคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจะกลับมาเปิดสายคุณผู้ชมนั้นโทรเข้ามาปรึกษาหุ้นรายตัวในรายการ Stop Loss ที่ Nation TV หลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ Stop Loss ช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ คุณกวีชูกิจเกษมค่ะ เปิดสายให้ถามหุ้นรายตัวนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เซ็ตขึ้นมาปรับตัวอยู่ในแดนบวกค่ะ อยากจะสอบถามหุ้นตัวไหนนะคะ ก็ทยอยโทรเข้ามากันได้เลยค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะ โทรเข้ามาสอบถามคุณกวีกันค่ะ เราจะมาที่หุ้นเด่นแนะนำกันก่อนนะคะ วันนี้กลุ่มอุตสาหกรรมไหนคะที่คุณกวีมองว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ลงทุนได้ เมื่อสักครู่เห็นพูดถึงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่มีสัญญาณของการลดลงด้วย
ครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วผมก็เลยคิดว่ากลุ่มที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องของอัตราดอกเบี้ยลดลงเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็เผอิญมันจะมีเรื่องของโครงการภาครัฐอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าโครงการภาครัฐเนี่ยจะ
ค่ะ ค่ะ
ประมูลรถไฟฟ้าหลายสายมากนะครับอย่างน้อยก็8สายในปีหน้าเห็นมีได้ยินว่า10สายด้วยซ้ำในปีหน้านั่นหมายถึงว่าโอกาสที่เราจะเห็นรถไฟฟ้าเกิดขึ้นตามแนวทางออกไปทางชานเมืองก็มีโอกาสมากขึ้นเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มที่ได้ประโยชน์เรื่องพวกนี้ก็คืออสังหาริมทรัพย์นะครับผมก็เลยเลือก LPN ทำไมเราเลือก LPN 1โอเคบอกว่าดอกเบี้ยลดลงเนี่ยกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ได้ประโยชน์แน่นอนเพราะว่าจะมีเรื่องของการยอดขายที่เติบโตในขณะที่ LPN ก็เริ่มมองเห็นความต้องการในเรื่องของคอนโดมากขึ้นนะครับช่วงไตรสามไตรมาสแรกหรือ9เดือนแรกเนี่ยเปิดโครงการใหม่ไปเพียงแค่ 10,000 ล้านบาทแต่ว่าไตรมาสสุดท้ายไตรมาสเดียวจะเปิดทีเดียว5โครงการมูลค่า 8,000 ล้านบาทซึ่งก็เกือบเท่ากับเปิด9เดือนแรกที่ผ่านมาแสดงว่าความมั่นใจในเรื่องของยอดขายคอนโดของตัว LPN เนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็จะในช่วงปลายปีจะไปเพิ่ม backlog ของตัว LPN ให้เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็จะทำให้กำไรของเขาเนี่ยเติบโตได้ดีในอนาคตโดยเราคาดว่ากำไรในปีหน้าของตัว LPN เนี่ยจะเติบโต 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีนี้ซึ่งจะเป็นกำไรที่เติบโตสูงที่สุดในหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วที่สำคัญก็คือการที่มีรถไฟฟ้าออกไปตามชานเมืองมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่ปลูกสร้างที่ดีที่สุดตามผังเมืองเลยเนี่ยครับแล้วได้ประโยชน์มากที่สุดคือคอนโดนะครับไม่ใช่บ้านในแนวราบนะครับแล้วก็
ค่ะ
LPN เนี่ยมีความเชี่ยวชาญมากในคอนโดถ้าใครรู้คอนโดของ LPN สร้างเร็วขนาดไหนเนี่ยคุณจะรู้ว่าเขา turnover ในเรื่องของการสร้างเนี่ยของคอนโดเนี่ยถ้าเป็นระดับแบบตึก8ชั้นอะไรเงี้ยคอนโด8ชั้นเนี่ย ไม่ถึงปีเขาก็สร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เปิดขายแล้วก็สามารถที่จะโอนไปรับรู้เป็นรายได้ได้เลยแล้วก็รถไฟฟ้าถ้าจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยแนวรถไฟฟ้าคอนโดก็คงจะเกิดขึ้นอีกมากมาย
ค่ะ
LPN ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นก็มีโอกาสที่จะเติบโตจากแนวนั้นได้อีกขณะที่เรามาดูในเรื่องของ valuation นะครับเราทำราคาพื้นฐานเอาไว้ที่30 บาทวันนี้ก็อยู่30 20 ต้นๆก็ยังมี upside อยู่ถามว่า30 บาทนี่แพงเกินไปไหมก็ต้องดูว่า PE ปัจจุบันตอนนี้ของ LPN อยู่เพียงแค่10 เท่าโดยธรรมชาติของตัวหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
PE ขึ้นไปประมาณ12 เท่าก็ไม่มีปัญหาใช่ครับนั่นก็คือบวกได้อีกประมาณ
ค่าเฉลี่ยใช่ไหมคะ
20% จากราคาปัจจุบันอันนั้นก็คือ PE เพราะฉะนั้น30 บาทจาก 20% ปัจจุบันผมว่ามันก็ดูไม่ได้แพงจนเกินไปแล้วก็ถ้ามองอนาคตมันก็จะขึ้นได้มากกว่านี้ในขณะที่ถ้าเรามองในเรื่องของเงินปันผลก็อยู่ประมาณ 4% กว่าๆแต่ว่าอยากให้ดู ROE ด้วยนะครับ ROE ของหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราดูของพวก AP Land House Bank อะไรเนี่ยไม่ค่อยสูงนะครับแต่ตัวของ LPN เนี่ย ROE ปีหน้าจะขึ้นมาถึง 28% นะครับก็
ค่ะ
ROE อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงขนาดนี้ PE ประมาณ 12 เท่าผมถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ปีหน้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยมันจะค่อยๆวิ่งผ่านไปเพิ่มรายได้ให้กับภาคประชาชนมากขึ้นในช่วงปลายปีเพราะฉะนั้นพอปีหน้าเนี่ยผมก็เชื่อว่าภาคอสังหาริมทรัพย์โดยรวมเนี่ยไม่จำเป็นต้องพึ่งดอกเบี้ยนะครับมันก็น่าจะฟื้นตัวโดยตัวของมันเองได้อยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เลยแนะนำตัว
ค่ะ
LPN ครับ
ราคาที่เหมาะสม30 บาทเป็นของปี
30 บาทเป็นของปีหน้าครับ
หน้านะคะมาดูราคากราฟ
แต่คือน่าจะครึ่งปีหน้าเพราะว่าถึงเวลาครึ่งปีหลังปีหน้าปุ๊บเดี๋ยวก็จะมีการปรับราคาพื้นฐานขึ้นใหม่
ค่ะ ค่ะมาดูกราฟของ LPN นิดนึงนะคะราคาหน้ากระดานอยู่ที่24
ครับผม
บาท10 สตางค์นะคะจังหวะของการรับแนวรับจุด stop loss แนวต้าน
ครับ จริงๆเขา จริงๆถ้าจริงๆเขาฟื้นตัวขึ้นมาจากแนวรับที่ค่อนข้างสวยนะครับถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับที่เขาฟื้นตัวเพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ยเขาฟื้นตัวขึ้นมามันก็เลยทำให้
ยังไงคะ ค่ะ
ตรงนี้ยังดูสวยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนนะครับที่อยู่แถวประมาณ แนวต้านด้านบนนะครับที่อยู่
ค่ะ
แถวประมาณ25.25 ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ 25.25 เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อขายตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้มันฟื้นตัวจากแนวรับค่อนข้างสวยเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ
ค่ะ
25.25 หรือสูงกว่านั้นมีความเป็นไปได้นะครับ
ค่ะก็แนวรับอยู่ที่
ในขณะ แนวรับจะอยู่ที่ประมาณ 22.7 ถ้าหลุด
ค่ะ
22.7 นะครับอันนั้นเป็นจุด stop loss ไปด้วยในตัวเลยนะครับ
22.7 ค่ะเป็นจุด stop loss นะคะแนวรับก็อยู่ที่ประมาณ 22.7 เหมือนกัน
ฮะ ส่วนถ้าแนวรับแรกถ้าอยากจะรับสมมุติถ้ามันหลุดลงมาก็แนวรับแรกก็อยู่แถวประมาณ
แนวรับแรกก่อน
23.6 นะครับซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะไม่หลุดลงมาให้ซื้อนะ
ค่ะ
<laughs> ในสถานการณ์ตรงนี้นะครับอาจจะขึ้นไปทดสอบที่25
ค่ะ แนวต้าน
สลึงซึ่งเป็นแนวต้าน
แรกค่ะ
แรกนะครับแล้วก็อาจจะขึ้นไปได้สูงกว่านั้นแถวประมาณ26 บาทขึ้นไปนะครับ
ถ้าขึ้นผ่าน 25
ถ้าขึ้นมาใช่เพราะว่ามันจะมีเทรนขาขึ้นอยู่ข้างบนล็อกขึ้นรับอยู่ข้างบนเหมือนกันนี่เพราะว่า
ถ้า ผ่านตัว 25เป็น new high ใช่เลยปะคะ
25 ไปได้มันก็ ใช่ถูกฮะมันจะขึ้นไปแถวประมาณ26 บาทได้เลย
ถือข้ามปีได้ไหมคะ
นะครับ ถือข้ามปีได้ครับเพราะตัวนี้เป็นหุ้นที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องของการฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจด้วย
ถ้าสมมุติว่ากนง.ลดดอกเบี้ยลงกลุ่มอสังหาริมทรัพย์จะมานะคะรอบนี้
ฮะ จะมาครับเพราะว่าการลดดอกเบี้ยลงจะเป็นการส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยจะไม่ขึ้นอีกแล้วที่สำคัญก็คือว่าโอกาสที่เฟดเนี่ยจะส่งสัญญาณการไม่ขึ้นดอกเบี้ยเร็วเนี่ยในช่วงการประชุมอาทิตย์หน้าหรือการประชุมครั้งหน้า
ค่ะ เพราะฉะนั้น ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยเริ่มชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัดญี่ปุ่นยุโรปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นไปได้ว่าตัวเฟดเองเนี่ยอาจจะมีคำนึงถึงเศรษฐกิจโลกมากขึ้นเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยพูดถึงเศรษฐกิจโลกเพิ่มขึ้นว่าถ้าเศรษฐกิจโลกยังเป็นแบบนี้อยู่และเงินเฟ้อของเขายังต่ำอยู่เนี่ยซึ่งตอนนี้ต่ำมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะทรงอัตราดอกเบี้ยคงอัตราดอกเบี้ยไว้นานกว่าเดิมที่เคยคิดเอาไว้อันนั้นก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับการขึ้นดอกเบี้ยของประเทศไทยเพราะว่าดอกเบี้ยไทยกับเฟดเนี่ยมันชอบวิ่งไปด้วยกันเพื่อป้องกันการไหลออกเข้าของเงินตราต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเฟดไม่ขึ้นแล้วเราลดอีกเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะไม่ขึ้นยาวเลยเนี่ยตามดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยก็จะยิ่งกระตุ้น
ค่ะ ค่ะ
consumption ให้เกิดขึ้นนะครับตามมาตรการของภาครัฐที่จะเข้ามาในช่วงปลายปีหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ เพราะว่าเป็นนโยบายของแบงก์ชาติอยู่แล้วนะคะที่ไม่ชอบเห็นเงินเฟ้อมีอัตราสูงเร่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เงินเฟ้อต่ำมากนะครับเพราะเงินเฟ้อต่ำมากมันก็เปิดโอกาสให้แบงก์ชาติทำอะไรได้กับดอกเบี้ยพอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้มาเปิดสายขอสายเดียวแล้วกันนะคะวันนี้นะคะไปที่สายคุณบีแล้วกันนะคะคุณบีสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
พอถามตัวโชว์ครับผม
CHO นะคะช
โอ้ว้าว
ครับผม
ทวีซื้อหรือยังคะ
ซื้อ5.45 บาทครับ
ค่ะ5.45 บาท CHO ชทวีนะคะเช้านี้ก็
ต้องบอกนิดนึงนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ดูพื้นฐานนะครับ
พื้นฐานนะคะก็มีเรื่องของการประมูลรถเมล์
เพราะฉะนั้นก็
NGV กับรถถังนะคะ
ฮะ นะครับโอ้รถถังเลยเหรอ
อันนี้รถถังอาจจะเป็นข่าวที่ต้องติดตามกันแต่รถเมล์ NGV นี่มีข่าวว่าจะประมูลนะคะ
แต่ ดูตรงนี้นิดนึงนะครับถ้าสังเกตดูให้ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะครับเพราะว่าถ้าเรามองในแง่ของเทรนด์ของตัว CHO ในแง่ของเทคนิคเนี่ยมันก็เป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่สังเกตให้ดีนะครับ ตัว MACD หรือว่าตัว Slow Stochastic เองเนี่ยก็เป็นสัญญาณตัดขึ้นก็คือแสดงสัญญาณการซื้ออยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะครับโดยแนวต้านแรกเนี่ยจะอยู่แถวประมาณ
ค่ะ
แนวต้านแรกจะอยู่แถวประมาณ 5.3 5.55 นะครับซึ่งเป็นแนวต้านแรกแล้วก็แนวต้านถัดไปเนี่ยก็คือจะเป็นแนวต้านขาขึ้นที่เขาทำเอาไว้นะครับตรงนี้
ค่ะ
น่าจะอยู่แถวประมาณ 5.7 เลยนะครับสำหรับตัว
ค่ะ
5.7 5.8 เลยสำหรับแนวต้านขาขึ้นอีกแนวต้านหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังทนแกว่งได้อยู่นะครับสามารถที่ทนแกว่งได้อยู่โดย
ค่ะ
ตัว
จุด stop loss
จุด stop loss จุด stop loss ตรงนี้นะครับตอนนี้จะอยู่ที่ด้านล่างสุดตรงนี้นะครับ เป็นจุด stop loss นะครับ low แถว 4.76 เป็นจุด stop loss นะครับแต่ว่า
ค่ะ ดูเหมือน ไซด์เวย์พยายามยืน 5 บาทให้ได้นะคะจะโอกาสที่จะหลุด5
sideway ใช่ครับ ใช่แล้ว
บาทรอบนี้มีไหมคะ
ก็อาจจะมีนะครับแต่ว่าแนวรับขาขึ้นเนี่ยจะอยู่ที่แถวประมาณ 5 จุดต้องบอกนิดนึงแถวประมาณ 4.9 นะครับเป็นแนวรับที่เป็นแนวรับขาขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
4.9 หลุด 4.9 ต้องระมัดระวังอาจต้องขายครึ่งหนึ่งแล้วก็มาดูว่าจะทนแกว่งสามารถหลุด จะยืนอยู่ที่ 4.76 ได้ไหมนะครับ
ถ้าสมมุติว่าหลุด 4.9 หมายความว่าอาจจะหลุดแนวรับขาขึ้น
อาจจะหลุดแนวรับขาขึ้นใช่
อาจจะพลิกไปเป็นขาลงก็ได้เพราะฉะนั้นดูจุด
ใช่ซึ่งต้องระมัดระวัง
stop loss ที่ 4.9 ก็ได้ใช่ไหมคะถ้าไม่หลุด
4.9 ก็ได้ครับถ้าทนแกว่งได้น้อยถ้าไม่หลุดก็ยังถือต่อได้ลุ้นไปที่แนวไฮเดิมก็คือตัว
ถือต่อได้นะคะ
5.55 แล้วก็อาจจะเลยทะลุขึ้นไปถึง 5.7 ได้นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอนิดหน่อยนะคะไม่รู้ว่าการไซด์เวย์แบบนี้จะมีโอกาสที่จะเลือกทางขึ้นหรือลง
ครับ ยัง ผมว่าเลือกขึ้นนะเพราะว่าดูจากเทรนด์ของกราฟแล้วเนี่ยมันเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็สัญญาณต่างๆไม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
MACD หรือว่าตัว Stochastic หรือว่าถ้าเขียน RSI ผมก็คิดว่าก็น่าจะเหมือนกันก็คือเป็นสัญญาณตัดขึ้นก็แสดงให้เห็นว่าโดยเทคนิคแล้วนี่ก็ยังดูเป็นขาขึ้นได้อยู่นะครับในระยะ medium term
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น ตามข่าวเรื่องของการประมูลด้วยนะคะถ้าหากข่าวดีมา
ทนแกว่ง ทนแกว่งแล้วก็มีแนว stop loss ไว้แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายย้ำกลยุทธ์สั้นๆกันส่งท้ายนิดนึงนะคะ
ครับ ครับก็เราก็ยังมองตลาดหุ้นจากนี้ไปจะถึงต้นปียังเป็นขาขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ทางบล.กสิกรไทยเราไม่ได้มอง bullish มากในช่วงนี้จะถึงปลายปีเพราะว่าหลายคนเขาบอกว่าจะถึง
ค่ะ
1,650 กันเลยในช่วงปลายปีนี้เราไม่ได้มองถึง 1,650 ในช่วงปลายปีนี้เรามองถึง 1,600 บวกลบนิดๆนะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเล่น
ค่ะ
trading ก็โอกาสที่ขึ้นมาแถวใกล้ๆ 1,600 เป็นโอกาสในการที่จะลดพอร์ตการลงทุนถ้าเป็น trading นะครับแล้วก็แถวลงแนวรับ 1,550 บวกลบตรงนี้เป็นแนวรับที่ดีในการที่จะเข้าไปรับนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าใครถือระยะกลางนะครับก็ต้องบอกนิดนึงว่า 1,650 จุดได้เห็นแน่แต่ว่าเราไม่คิดว่าจะเห็นปลายปีนี้แต่เราคิดว่าจะเห็นในช่วงต้นปีหน้านะครับโดยอาจจะมีแรงแกว่งในเดือนมกราคมให้เราซื้อหุ้นได้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ประมาณสักเดือนกุมภามีนาเนี่ยข่าวดีต่างๆเนี่ยจะเริ่มเข้ามาเช่นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายๆอย่างของต่างประเทศและรวมถึงของประเทศไทยด้วยเนี่ยจะทำให้หุ้นขึ้นไปที่
ค่ะ
1,650 ได้ในช่วงต้นปีหน้านะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ใครลงทุนยาวก็ถือได้อยู่นะคะค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะคะกับทางรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย
ใช่ครับ
คุณกวีชูกิจเกษมวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณกวีชูกิจเกษมและบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยได้นะคะทั้งใน
ครับผมสวัสดีครับ
Stop Loss ภาคเช้าแล้วก็ภาคเย็นด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ